This one.
ชอบเล่นแรงๆเดี๋ยวลองอ่ะลองทำงี้ดิ แล้วลองเบรกตัวเองดิอ่ะต่อย
'Cause you're hot
ไม่เจ็บ ไหม
and you're cold.
อ่ะเบรกตัวเองไม่เป็นอีกเนี่ยอ่ะเหมือนจะออกแรงหน่อย อยู่เฉยดิไม่โดนไม่ใช่ไม่แรง เนี่ยอ่ะเนี่ยเบรกตัวเองเป็นไหมอ่ะทำดิ อ่ะไม่เป็นเห็นไหมมันต้องหยุดก่อนทุกทีเลย เนี่ยเอาดิ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย ชอบเล่นแรงเลยเหอะ
อุ้ย เจ็บอ่ะ อืม
ถึงหน้าเลยแต่เมื่อกี้หลบเอาฉลับ
อุ้ย
ก็เล่นเองไหมอ่ะเป็นไงเดี๋ยวคนเป็นมวยเข้าไป
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ยืดไปยืดยืดยืด
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อะไรจะทำอะไรคิด
ไม่ได้ทำอะไร
เอาคิดดีๆ
โอ้ย
เฮ้ยเบนซ์มันตายปะวะ
มันตายแล้วเบนหญิงมันแกล้งไง ไม่เอา โอ้ยไม่เอามาเร็ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
มัน
ทำไมมันเป็นยังไงบอกดิ โอ้ย
ไม่ชอบขามันเจ็บ
มันมีขนเหมือน
มาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บไหม อุ้ยขอดูใกล้ๆหน่อย
มันไม่เป็นอะไรหรอกเบน
มันไม่ได้เป็นอะไรแต่ไม่ชอบเฉยๆถ้ามันเป็น
อ่ะลองจิ้มนี้ลองจิ้มนี้
ถ้ามันมีชีวิตอะจับได้
อ่ะลองจิ้มนี้
แต่ไม่ชอบขาข้างหลังข้างหน้า
จิ้มดิจิ้ม
ใต้ท้อง
อะไร เล่นใหญ่อีกแล้ว จิ้มนี้
อุ้ยน่ากลัว
ไม่ทันหรอกบอกเลย ไม่โดนด้วยจริงๆเมื่อกี้เนี้ย
อ่ะ
เฮ้ยนายทำได้ยังไงท่านี้นายคิดได้ยังไงอ่ะท่าเข่าเมื่อกี้เนี้ย ระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลัว ต้องวิ่งไปหาครู
ไม่
อย่าเล่นนี้
ไม่ได้เล่นเนี่ยก็เล่นแบบเนี้ย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวล้ม
โอ๊ยเอาหลัง
พอแล้ว ไอ้เบน ไปขี้ก็ปวดขี้ อย่างมันยังไม่เลิกเอง
ขอเตะทีหนึ่ง
ไม่เอาเขาจะไปยอมบ้าป่ะ ไม่ต้องนะ
อะไร อย่าลบดิ
เอาก็ใครจะไปยอมวะเอาดิเตะดิ
โอ้ย อุ้ยเตะเจ็บว่ะ
เจ็บดีเป็นนักมวยอ่ะ
เตะบ้างดิ
เตะดิเตะมา เตะมา ก็บอกแล้วอย่าเล่นมันไว พอยัง พอยัง
ยังไม่ได้เตะเลยอ่ะ
รู้จะเตะทำไมอ่ะ
มารีเตะหลายรอบแล้วอ่ะ
ก็เบนไม่ทันเองอ่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม
โอ้ยเตะอีกแล้วอ่ะ
ปวดขี้เนี่ยจะไปขี้ก็ไม่ให้ไป
ขอเตะทีเดียวเนี่ยเตะอีกแล้ว
โหใช้อาวุธเหรอ ขี้โกงอ่ะ
โอ้ยโอ้โหเล่นแรงอ่ะ
เจ็บเหรอเจ็บเหรอเจ็บเหรอขอโทษขอโทษเบรกไม่อยู่ ขอโทษ ขอโทษ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสายขาด เจ็บอ่ะเบนเล่นเจ็บอ่ะ เฮ้ยบล็อกอยู่ทำไม บล็อกอยู่ บล็อกอยู่
อย่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเต็ม
รู้ว่าเจ็บอะโอ้โห
ไม่เจ็บเลยนี่ยกให้ดูเลยเอาบล็อกอยู่ทำไม อ๋อ เอาดิเอาดิ นี่อยากเตะ
โดนเตะอีกแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โดนเตะอีกแล้ว ไม่เป็น
อย่าดิ เออโดนเตะอ่ะ เฮ้ย โอ้ย อ่ะเตะเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
พอแล้วจะไปขี้กันเหนื่อยไหมล่ะเล่นอะไรเนี่ย ตัวแดงกันหมดเลยปกติเป็นคนตัวขาว
โอ้ยเหนื่อย
ต้องปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ มันจะขี้
โดนแกล้งแน่ๆอุ้ย เจ็บป่ะ